สวัสดีค่ะ พบกับเอเลดี้ผีแดงกับช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเป็นประจำทุกวันเหมือนเดิมเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ ตอนนี้นักเตะเราค่ะก็กลับมาซุ่มซ้อมเหมือนเดิมนะ รอไปเยือนแอสตันวิลล่าในวันพรุ่งนี้ และสำหรับช่วงนี้นะคะ นักเตะที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้าหนูอเลฮันโดกานาโชที่ยิงประตูชัยให้กับแมนยูได้ในศึกยูโรปาลีกนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มที่เราเจอกับเรอัลโซเซดัด แต่น่าเสียดายที่ประตูเดียวนี้นะคะ มันไม่เพียงพอให้แมนยูเนี่ยเป็นแชมป์กลุ่ม ทีนี้เรามาย้อนดูกันบ้างนะคะสำหรับอีริกเทนฮากที่พูดถึงการนาโชเอาไว้เขาก็บอกว่าเขาเองเนี่ยพอใจมากเลยกับการทำประตูของการนาโช ผมมีความสุขจริงๆกับผลงานของเขา เขาเป็นภัยคุกคาม ผมหวังว่าเขาจะสามารถรักษา performance แบบนี้ต่อไป เขาทำประตูได้ดี เขาป้องกันได้ดี ผมมีความสุขกับเขาจริงๆ ทางด้านบรูโน่แฟร์นันด์นะคะ ก็พูดถึงการนาโชว่า เขาเก่งและเขาก็รู้ว่าเราคาดหวังไว้มากมายจากเขา ในการทัวร์เขาไม่ได้มีทัศนคติที่ดีที่สุด นั่นเป็นสาเหตุที่เขาไม่ได้รับโอกาส แต่ตอนนี้เขาได้รับโอกาสแล้ว พอเขาฝึกซ้อมได้ดีขึ้น มีทัศนคติที่แตกต่าง และเขาก็สมควรได้รับมัน การนาโชนะคะก็เป็น wonderkid ที่เป็นผู้เล่นต่างชาติของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอีกหนึ่งคนที่ทำประตูให้กับสโมสรในเกมยุโรปด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองถ้าเขายังคงทัศนคติที่ดีแบบนี้ต่อไป แบบที่เทนฮากชื่นชมและได้ให้โอกาสเขาในการมาลงสนามนะ ไม่หลุดกรอบออกไปซะก่อน ก็น่าจะเป็นอนาคตของแมนยูได้อย่างแน่นอน และด้วยผลงานที่ดีนะคะ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะคะ ก็ออกมารายงานว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเองเนี่ยพยายามผลักดันให้ขยายสัญญากับการนาโชในเดือนหน้า เขาบอกว่าตอนนี้แมนยูรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกมั่นใจมาก เมื่อพิจารณาแล้วว่าการนาโชเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแผนการทำทีมในอนาคต ก็หวังว่าจะเป็นอนาคตใหม่ของแมนยูนะสำหรับเจ้าหนูคนนี้ ตอนนี้ค่ะแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะคะก็มี short film เกี่ยวกับเสื้อหมายเลขเจ็ดโดยมีตำนานและผู้เล่นปัจจุบันเนี่ยที่สวมใส่เสื้อเบอร์เจ็ดเนี่ยเป็นผู้มาอธิบายความหมายของเสื้อหมายเลขเจ็ด ใครอยากดูก็เข้าไปรับชมกันได้ค่ะที่เว็บไซต์ของสโมสร เอมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ เลดี้ ผีแดงยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน description จิ้มลิงก์กันได้เลย หรือใครอยากพูดคุยกับเอก็แอดไลน์มาได้ค่ะที่ แอท เลดี้ เก้าเก้า ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ